อึ้งทุกลุคไม่ใช่ใส่ชุดไหนก็บอกฮาหมดนั่นเอง มัดรวมลุคของลิซ่า BLACKPINK ออกงานอีเวนท์ที่เทศที่สวยสะพรั่งตามคนทั้งโลกเลยล่ะค่ะ พูดถึงอย่างต่อเนื่องสำหรับลิซ่า BLACKPINK ไม่ว่าจะออกงานอีเวนต์ไหนเธอก็จัดเต็มแบบมิดชิดแต่เห็นแล้วว่าฮือฮาทั้งโลกเลยค่ะสำหรับลิซ่าขึ้นแท่นแม่เป็นโกอินเตอร์แบรนด์และแบรนด์มาเทเดอร์ระดับโลกช่วงในเดือนกรกฎาคมปี สองพันยี่สิบ นั้นที่สร้างความฮือฮาให้กับแบรนด์แฟนคลับกับแบรนด์สุดๆนะคะ นับจากนั้นเป็นต้นมาลิซ่าก็ได้เดินสายออกงานอีเวนต์ถ่ายแบบและสำหรับยอดขายถล่มทลายจนขึ้นแท่นว่าเป็นลูกรักของคุณบาบินเลยทีเดียวของแบรนด์ที่ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่วันนี้ทีมงานก็คอนเสิร์ตไปรวบรวมรูปของสวยๆของลิซ่าออกมาให้อีเวนต์แต่ละครั้งนั้นก็มาได้รับชื่นชมกันอย่างมากมายเลยทีเดียวค่ะ